163 เป็นเรื่องราวของความฝันของโกโร่เขาจะฉายภาพให้ดูเป็นภาพต่อจากภาพที่เกิดขึ้นจริง ภาพที่เกิดขึ้นจริงคืออะไร ก็ตอนที่ซารีนะกำลังจะตายในคืนสุดท้ายที่กำลังจะตายเนี่ยโกโร่มาเฝ้าอยู่ข้างเตียงซารีนะเนี่ยไม่รู้สึกตัวแล้วในตอนนั้นอ่ะแล้วอยู่ดีซารีนะก็ตื่นขึ้นมาหันไปเจอโกโร่ก็แบบว่าอุ๊ยคุณหมอมาด้วยเหรอ คือหนูขอโทษนะที่หนูอ่ะไม่รู้ตัวเลยโกโร่ก็บอกไม่เป็นไรสบายมากจริงๆโกโร่ใจเสียแล้วแหละรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอึบไว้ฮึบไว้ก่อนในตอนนั้นเองเนี่ยตัวของซารีนะเนี่ยเขาก็ได้ก่อนจะตายเนาะเขาก็ได้มอบพวงกุญแจให้ใช่ไหมขอตามโอชิไอตราบชั่วนิรันดร์เนี่ยเอาไว้กับโกโร่เป็นของดูต่างหน้าแล้วเขาก็ตายไปคือถ้าในก่อนมังงะมันจะจบแค่นี้แต่ว่าเด็กหญิงอีกาเนี่ยเหมือนเติมเข้าไปเหมือนเติมเนื้อเรื่องเข้าไปให้อีกเป็นเนื้อเรื่องที่โกโร่อยากให้เกิดขึ้นเติมให้ตรงแบบว่าโกโร่เขาก็แบบจะกำพวงกุญแจนะอันนั้นไว้เนาะแล้วอยู่ดีๆหมอเจ้าของไข้เนี่ยก็ออกมาบอกว่าปลอดภัยแล้วซารีนะปลอดภัยแล้วโกโร่ก็เปิดกลับเข้าไปดูเฮ้ยเจอซารีนะยกนิ้วโป้งอย่างนี้ได้ดีใจที่รอดใช่ไหมโกโร่ก็ดีใจที่ซารีนะรอดแล้วไงแล้วก็ทำแบบกายภาพบำบัดอะเนาะฝึกเดินพาซารีนะมาฝึกเดินแข็งแรงเดินได้แม่มาเยี่ยมน้องซารีนะดีใจมากที่ลูกสาวปลอดภัยแล้วก็พอลูกสาวหายดีได้ออกจากโรงพยาบาลก็ได้กลับบ้านซารีนะก็กลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่เนาะมีน้องเล็กอีกคนนึงด้วยน่ารักมากซารีนะก็ไปเข้าโรงเรียนเรียบร้อยแล้วก็บีโคมาจิมีรับสมัคร audition member ใหม่ตัดภาพมาที่โกโร่กำลังตรวจคนไข้อยู่แล้วก็อยู่ดีพอตรวจคนไข้เสร็จตอนกำลังพักกลางวันก็ไปไถโทรศัพท์ใช่ไหมไถไปเฮ้ยเจอบีโคมาจิแต่ว่าคนที่อยู่บนเวทีมีซารีนะอยู่บนเวทีด้วยโอ้โหมีทั้งไอทั้งซารีนะอยู่บนเวทีเลยแล้ว character เป็นกระต่ายเหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะไอกับซารีนะเป็นกระต่ายเหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะเข้ากันมากเลยนะไอกับซารีนะเนี่ยคือสองคนที่เขาอายุเท่ากันอ่ะมันก็เข้ากันมากเลยโกโร่ก็เป็นไงตามไปเชียร์ยกแท่งไฟอยู่ขอบเวทีสุดยอดมากในความฝันที่เด็กหญิงอีกาเติมไว้ให้อันนี้คือความฝันทั้งหมดเลยเสร็จแล้วก็กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหมที่อควาก็อยู่ใน ที่สักแห่งหนึ่งอะเนาะเหมือนกับโลกที่มันก้ำกึ่งจากความเป็นความตายอะแล้วก็คุยกับเด็กหญิงอีกาอยู่ว่านี่คือความฝันเหรอเด็กหญิงอีกาก็บอกว่ามันเป็นความฝันแหละทุกอย่างมันไม่มีอะไรจริงหรอกทั้งที่ก่อนที่เธอ จะตายแล้วก็หลังจากที่เธอเกิดใหม่นะทุกอย่างก็สะท้อนมาเหมือนคนละโลกกันเลยก็แล้วก็อย่างที่ตัวหลุดบอกเอาไว้ว่าเริ่มสงสัยแล้วว่าตัวเขาเองอ่ะคือใครกันแน่ไอ้สิ่งที่เขายินดีสิ่งที่เขามีความสุขกับภาพตรงหน้าเนี่ยภาพซารีนะกับไอเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของใครทีนี้เด็กหญิงอีกาก็ตอบว่าถ้าเธอรู้สึกยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยมันก็ต้องเป็นความรู้สึกของเธอสิตรงนี้ผม ว่ากำกวมนะที่บอกว่าความรู้สึกของเธออควาถามว่าฉันเป็นใครตอนนี้ฉันเป็นโอโกโร่หรือฉันเป็นอควา ความรู้สึกตรงหน้านี้เป็นความรู้สึกของโกโลหรือของอควาถามระบุนะถามระบุว่าโกโลหรืออควาแต่เด็กหญิงอีกาตอบว่าเป็นความรู้สึกของเธอเห็นปะกำกวมไหมกำกวมไหมตอบว่าเธอนะแต่ไม่บอกนะว่าโกโลหรืออควานะใช้คำว่าเธอเธอในที่นี้คือใครหรือเหมารวมไปทั้งคู่อควาเนี่ยก็มีความที่ไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำไปว่าสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะมันน่าจะเป็นทางเดินที่ผิดเหมือนที่เราเคยคุยกันไว้ในตอนที่ช่วง162อะครับว่าไอ้เลือกทางเนี่ยมันถูกแล้วเหรอเพราะว่าถ้าอควาไม่อยู่แล้วเนี่ยคนที่จะเจ็บที่สุดเลยก็คือรูบี้ถูกไหมครับอควาก็เหมือนรู้ตัวเองแหละว่าเลือกทางเนี่ยแล้วมันผิดพลาดก็มานั่งนอยอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นทางที่ไม่ถูกต้องอ่ะเพราะรู้ว่าจะทำร้ายน้องสาวตัวเองเด็กหญิงอีกาก็บอกว่าโอ้เธอจะตายแล้วเธอก็ยังห่วงคนอื่นนะต้องบอกว่าเด็กตัวโกโลเองเนี่ยอายุก็30กว่าแล้วใช่ไหมถ้าบวกกับชาตินี้ไปเนี่ย2ชาติรวมกันนี่50กว่าแล้วนะแต่ว่าความรู้สึกของ ตัวโกโลเนี่ยความรู้สึกนึกคิดก็ยังเป็นเด็กอายุ18ก็คือในร่างอควาอยู่นั่นแหละแล้วก็คือตอนเนี้ย เราจะได้ยินอะไรแปลกๆชัดเลยตรงที่ว่าเด็กหญิงอีกาเนี่ยบอกว่าตัวอควาเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มเนี่ยแหละที่เกรี้ยวโกรธกับความไร้เหตุผลไร้สาระของโลกสนใจเรื่องความรักเหมือนคนทั่วไปเห็นไหมอควาก็มีความรักอควาก็มีคนที่เขาชอบใช่ป่ะแต่ว่าก็เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้นะมีทนทุกข์กับความผิดหวังต่างๆแล้วก็ตลกตรงคำหนึ่งตรงที่บอกว่าขี้โกหกเหมือนพ่อแม่ <laughs> ตลกตรงนี้มากตรงขี้โกหกเหมือนพ่อแม่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นคำชมหรือเปล่าขี้โกหกเนี่ยถึงจะเป็นคนคนนึงแหละก็คือเด็กหญิงอีกาก็พยายามจะพูดว่าถึงอควาเนี่ยก็จะเป็นคนที่อาจจะตัดสินใจตรงนี้ผิดอ่ะอาจจะเห็นด้วยแหละว่าอควาก็ตัดสินใจไม่ได้ถูกนักกับการที่ตัวเองก็ทิ้งชีวิตไปอ่ะ ก็ไม่ได้ถูกนักแต่ว่าก็แล้วจะทำไมล่ะเธอก็เป็นมนุษย์คนนึงนั่นแหละมีความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดนี้ก็คือตัวเธอโฮชิโนะอควาแล้วก็หายไปกลายเป็นพวงกุญแจตอนที่163เนี่ยมันกำกวมมันทำให้เราสงสัยว่า ไอความฝันเนี่ยมันเป็นความฝันอะไรความฝันเนี่ยมันเป็นจริงได้ไหมแล้วก็บางทีคิดไปถึงโลกคู่ขนานได้เลยเหมือนกันช่วงไทม์ไลน์ห้วงเวลาอะไรต่างๆคิดได้หมดเลยต้องบอกว่า163ทำให้การคาดคะเนการวิเคราะห์การจินตนาการการคาดเดาอะไรรวนหมดไม่คิดเลยว่าจะมาทรงนี้สำหรับ163นะครับผมแล้วก็รวดเร็วมาก163เมื่อวาน164หลุดวันนี้มาถึง164กันบ้างเลย164เนี่ยเขาก็สรุปในตอน163มานิดนึงตรงที่ว่าตอน163เนี่ยเด็กหญิงอีกาก็ยืมจิตสำนึกของอความายืมจิตสำนึกออกมาแล้วแสดงให้เห็นภาพจากความฝันพูดง่ายๆก็คือว่าบางทีจิตสำนึกคนเรามันอยู่ข้างในนิดนึงนะบางทีเราอาจจะคิดจะฝันอะไรไว้แต่ว่า